โอเค ต่อ EP 3นะครับผมหลังจากที่ EP 2นะครับ เราไปเล่น 4v4 แรงมานะครับ แล้วแรงก็ยังไม่ขึ้นแพลตินัม3คลิปนี้ผมจะไม่เล่นให้ถึงแพลตินัม3นะครับ สักประมาณแพลตินัม3 1ดาวก็แล้วกันครับ ถ้าไม่ไหวก็หยุดที่แพลตินัม3ก่อนก็ได้ครับ โอเค แล้วถ้าใครอยากดูนะครับ ก็ต้องกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
I'm the leader of the pack.
โอเค เราไปดูกันเลย เริ่มตาแรกมาเขาก็ให้ผมเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นพลังเงา นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ
I've done this a thousand times.
ผมได้เลือกเป็น
Virtual reality.
เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน
ของอยู่นี่
นะครับ ไปไปไป
ไปตรงนั้น
โอเคไปไปไป ในเกมแรกนะผมก็ได้บุกมาที่หน้าฐานของศัตรูครับแล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้นะครับเขากำลังยิงอาวุธธรรมะอยู่ครับ นี่ไม่โดนแน่วะ โอเคครับ รอคนมาชุบอย่างเดียว จะตัดไปตอน EP ตอนเกม2เลยครับ
First blood. Double kill.
เพื่อนชุบนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องการพันยาด่วนเลยครับ โอเคผมก็พันยาไปเรื่อยๆตามภาษาของผมนะ และผมว่าผมต้องชนะแน่ๆสักตาแรกมันก็สักตาแรก ผมว่าผมน่าจะชนะแหละเพราะว่ามันมี 4-1 แล้วอะ นั่งลงฟรีๆเลย มันใช่ไหมตาแรก
Triple kill.
วะ แล้วทำไมคิวมันตกอยู่ที่มันหมดเลยวะ เริ่มเกมที่2มานะครับ ผมก็ได้ซื้อ MP5 มาครับ แล้วก็เห็ดหมูดาบนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปยิงคนกันเลยไป ไปครับไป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  ไม่เคยใจชีวิตหรอก ไปครับไปไปไป นี่ไม่โดนได้วะ
ไปตรงนั้นศัตรูแล้ว
ไปครับไปครับ ต้องได้สักคิวสิวะต้องได้สักคิว
ตึงจัด
ถ้าไม่ได้ผมหัวร้อนบอกเลย
เยี่ยมเลย
ไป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 
Double kill.
โว้ยบอกว่าขอสักคิวอีกเริ่มเกมที่2มานะครับผมก็ได้ซื้อปืนแม็ก7กับ MP5 มาครับยังไม่ได้อัพเลยแล้วผมก็ใส่ไปที่ฐานศัตรูอย่างรวดเร็วครับไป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  ไปครับเอ้ย ตาม step ครับผมเริ่มเกมที่3มาตายเลย
ช่วยด้วย
ก็ step ผมไม่มีน้ำมากครับตาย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 อย่างเดียว ตายนักหนาเลยว่าเริ่มเกมที่2มาครับผมก็ได้ซื้อแม็กเก็ตมาแล้วก็กำแพงน้ำแข็งใส2กำแพงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลย ไปครับไปไป ไม่ใช่ ผมไม่เจอศัตรูเลยอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
นี่ไง เฮ้ย
First blood.
ในแรงของผมก็ได้มาถึงแรงแพลตินัมอะไรวะแพลตินัม5ดาวเรียบร้อยนะครับผม เราไปลุยกันต่อไป เริ่มมาเกมแรกนะครับผมก็ได้เลือกเป็นพลังแสง เหมือนตรงข้ามกับตาเมื่อกี้นะครับผม ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับผม เดี๋ยวผมเผลอไปกดอะไรหรือเปล่าวะ
I've done this 1,000 times.
อุ้ย
In virtual reality.
ไม่จะซื้อซองซะหน่อย สวยแล้วสวยแล้ว แล้วผมกดตรงตั้งค่าไม่ได้ด้วยไง ไม่รู้ด้วยปรับอะไรไปอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้ว
นะ
ไปครับผมก็ได้จบ ตาแรกมาอย่างเป็นมิตรนะครับผม
I may not be a game master, but I am a master of games.
ไป กันต่อไปแล้วผมก็ได้ซื้อปืนที่ผมชอบมาแล้วผม แล้วผมก็ได้ซื้อก้อนไอบาเลีย บาเลียแข็งใสของผมมาแล้วผม คลิปนี้ผมจะเล่นไปให้ถึงอะไรวะแพลตินัม3ดาวครับ ไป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  <coughs> ขอโทษนะครับผมที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานครับผมขี้เกียจนะ ยังไงขี้เกียจครับ นั่นแหละผมขี้เกียจ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เริ่มเกมมาแล้วผมก็ได้เจอ ผมก็ได้ที่จะไปยิงเขานะ ดูสิ่งที่เขาทำดิยิง ไป นะครับเขายิงงงอยู่อะ
First blood.
เขาไม่รู้เลยกระสุนมาจากไหน ไป ไปกันต่อ ไปครับไป ไว้
Double kill.
ทำไมซื้อแค่ปืนเนี่ย ไม่ต้องชุบครับไม่ต้องชุบ
ขอปืนหน่อย
ก็ยังไงเราก็3-1อยู่แล้วอะ ยังไงได้วอลแล้วไปครับไป โอ้ยไป แล้วผมก็ได้สังเกตว่าในเกมผมมีระเบิดแต่ไม่ต้องแล้วครับ
Triple kill.
ผมกำลังจะปาระเบิดขึ้นไปเลยไม่ต้องละ ไปครับ ก็ตาที่ 3 ของผมนะครับ
I may not be a game master,
ผมก็ได้เลือกปืนลูกซองมา
<laughs> but I am a master of games.
แล้วก็ไอวอล แล้วก็หมวก
ขอ
พอเริ่มมาที่3นะผมก็ได้บุกไปที่ฐานศัตรูด้านหน้าครับ แล้วก็เจอศัตรูยิงผมนะครับผมก็เลือดเหลือน้อยมาก ผมก็เลยพันยา ข้างหลังผมก็มีศัตรู
พบศัตรูแล้ว
ตายตายสวย ตาย ตาย
First blood.
ไปครับไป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  เอ้ยผมไม่ตัดคลิปดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมไม่ อะไรนะเขาเรียกว่า ผมไม่ตัดภาพดีกว่าตัดภาพเดี๋ยว ผมกดอัดวิดีโอเสร็จแล้วผมก็
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
กดตัดไปครับแล้วเราก็จะมาเผยอีกที่นึงใช่ไหม นั่นแหละผมไม่กดตัดดีกว่าเดี๋ยวภาพช็อตเด็ด ไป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  อุ้ยไม่มีไอวอ ไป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  เอาแล้ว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 เอานั่นตาย ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปตัดภาพไปตอนเกมที่3กันเลยดีกว่าครับเอ้ย เมื่อกี้พูดผิดครับเกมที่4ไปกันเลยซึ่งตาที่2นี้นะครับผมก็ได้ซื้อปืนที่ผมชอบมานะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ซึ่งเป็นปืนอันนั้นครับปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปครับไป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  สองคนว่ะสองคนว่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขอบคุณนะ
ถอยก่อนถอยก่อน ไปครับไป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  แตก อุ้ย กลางอากาศเลยโง่โหดกันไปเปล่าอ่ะ กลางอากาศเลยโง่
Double kill.
ยังไงเราก็แพ้ครับ ตามสเต็ปที่เหนือ พวกหัว และตาที่4นี้นะครับเอ้ยตาที่5นี้ครับ
เยี่ยมเลย
ผมก็ได้ขึ้นมาที่บนแท่นนี้นะครับ มันมีศัตรูเกาะมาอยู่ เฮ้ยจะยืนนิ่งทำไมลูก โอ้ย มาเกมที่6นะครับผมก็ได้ซื้อซองยาวอัปเกรดเวล3มาแล้วผม แล้วผมก็ได้วิ่งไปกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ทุกคนจำคนนี้ไว้ให้ดีๆนะครับผม จำไว้ให้ดีๆแล้วเขาจะทำวีรกรรมอะไรบางอย่างกับผมนะครับ ซึ่งผมก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม
พบศัตรูแล้ว
ตอนนี้ผมเจ็บมากครับต้องพันยาแล้ว
ของอยู่นี่
มาแล้วครับมันมาแล้ว ตายครับตาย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  ตอนนี้มือสั่นไปหมดแล้วครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ถ้าเราแพ้คือ 3-3 ครับผม ดาวครับดาวครับดาวดาวดาว ผมต้องพันยาด่วนเลย นะครับถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วย และยอดสวย เออแลดี โอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูแรงค์เราก่อน ว้าว โอเค ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมากผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเอาให้ถึง 4 ดาวให้ได้นะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ